สวัสดีครับไทยบ้านเรสซิ่งนะครับ หลังจากที่เรา ห่างหายกันมา1ปีเต็ม นะครับ วันนี้ได้โอกาสเพราะ รถพัง <laughs> รถพังก็เลยว่างรีวิวนะฮะ ปกติผมไม่ค่อยว่าง ว่าจะเริ่มมาทำคลิปคืนแล้วนะครับ พอดีก็ขอโทษ FC ทุกท่านที่ หายไปนาน1ปีนะครับ วันนี้กลับมากับรถใหม่ รถคันนี้รถผมเอง นะครับ เป็นรถที่ไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่ นะ เพราะว่ามันเป็น nsr sp นะครับ sp ไม่ sp นะตัวนี้เป็น npro นะครับ พอดีจะไปทำธุระ ที่วังน้ำเขียว ปรากฏว่าลูกติดเรียบร้อย ไปต่อไม่ได้เลยครับ พังแล้วตอนนี้ที่บ้านกำลังมารับ ก็คันนี้รถ NSR ผมทำตั้งแต่ ตอนเดือนเมษายนนะครับ ก็ ทำประมาณใช้เวลาทำประมาณ3เดือนนะตอนนี้เสร็จแล้ว แต่ว่าก็ยังเก็บรายละเอียดนี่เล็กน้อยยังไม่หมดนะครับ ยังเหลือพวกน็อตบางตัวยังไม่ได้ใส่ กับพวกปั๊มหลังที่ยังไม่ได้ทำ นะครับ อันนี้ก็ npro อ่ะ npro Arm นะ บ้านเราเรียก npro เนี่ยมีล้อมีอาร์มฝั่งเดียว นะครับ หรือ ถ้าชื่อรุ่นจริงๆ เรียกว่า nsr sp นะครับ ท่อลอดซ้ายด้วยนี่ วันนี้ <laughs> พอดี <laughs> ขับมา ซัดมา เลิกซัดแล้วแหละตอนติดอ่ะไม่ได้ขับเร็วอะดูดีมันติดไประดับ มันไม่ได้ดับมันกลางคอแล้วก็ค่อยๆลงไปเลย นะครับ คันนี้ก็ เป็น เรียกว่าอะไร เป็น NSR ตัวพิเศษนะครับ ก็เป็นตัว SP ลงท้ายด้วย SP นะครับ ก็คือ มันจะมี ต่างจากรุ่นอื่นคือมันจะมี Pro Arm ด้านหลัง นะติดมาจากโรงงานเลย นะครับ รถรุ่นนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่าจะรู้สึกจะมีน้อยนะครับ นะก็เป็นตัวที่ พิเศษของ NSR นะครับ อันนี้แต่งอะไรไปบ้างก็ดู อันนี้ ก็จะมีแต่งก็ สีไปทำสีใหม่นะครับ เป็น ไฟเบอร์ไม่ได้เบิกนะครับของติดรถมา ก็เอาไปทำสีใหม่ ก็มีเบิกชิวใหม่ อันนี้ชิวแท้ นะครับ แล้วก็ไฟเบิกใหม่งานธรรมดานะครับไม่ใช่งานแท้นะครับ ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากยังทรง ยืนพื้นทรงเดิมเอาไว้อยู่ นะ ที่จะแต่งก็จะมีปั๊มนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นปั๊มแท้ของอะดรีลีน นะครับ เป็นอะดรีลีนเบอร์17 17 หรือ 16วะจำไม่ได้ นะครับ แล้วก็ประกับอันนี้ข้ามรุ่นหน่อย ตอนแรกใส่ประกับเดิมนะครับ ก็เลย อยากได้ประกับมันทดหน่อยนึงก็เลย ใส่ของ TZ นะครับ ก็จะมีอันนี้แหละที่ ต่างค่ายมาอยู่ยังไงก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็ จะมีปั๊ม ปั๊มขวานะเรามาดูฝั่งซ้ายนี่ ฝั่งซ้ายผมก็เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มคลัตช์นะครับใช้ของอะดรีลีนเบอร์เท่ากันกับฝั่งขวาเลย นะครับ ทำไมอยากใส่ปั๊มซ้ายทำไมถึงมีปั๊มซ้ายมันใส่ได้นะครับมันจะ มีปั๊มแล้วก็จะมีตัวปั๊มล่างให้เราใส่ นะก็จะเป็นเกาะกับตรงหูคลัตช์นะครับมาดูด้านนี้ มันจะมีตัวนี้ นะครับเป็นตัวดึง นะทำไมถึงใส่ถามว่าดีกว่า ปั๊มสายไหมปั๊มสายดีกว่าปั๊มสายกระโดดกว่าแต่ว่า คือใส่เอาแบบ เวลาขับอะไรเนี่ยอยากเห็นกระปุก น้ำมันมีปั๊มสองข้างอะไรเงี้ยเท่ๆหน่อย <laughs> นี่ นะครับ ปั๊มล่าง ผมก็ใช้เป็นอะดรีลีนเหมือนกัน เป็นปั๊มเมาส์นะครับเมาส์ใหญ่ แล้วก็สายถักยังเป็นธรรมดาอยู่นะครับก็จะเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยน เนาะ จานก็เป็นจานเดิมนะครับเป็นแบบนี้เลยจานของ npro นะครับแล้วก็หม้อน้ำมีเนียม อันนี้ขาดไม่ได้ นะครับ เกียร์โยง งานธรรมดานะครับแล้วก็โช้คหลังใช้เป็น YSS ตัวกระปุก นะ ก็สับดีขึ้นนะครับไม่รู้ดีหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวโอเคดีน่าจะดีขึ้นแหละนะครับ แล้วก็ปั๊มหลังผมใส่เป็นงานธรรมดานะครับ เอาอยู่ เบรกล้อลากเลย นะครับที่จริงอยากใส่อะดรีลีนทั้งชุดนะผมคิดไว้ผมอยากใส่อะดรีลีนทั้งชุด แต่ว่า ไม่รู้ทำไมอะดรีลีนทำปั๊มเบรกปั๊มบนปั๊มล่างแต่ไม่ได้ทำกระทุ้งมา <laughs> ก็เลยเอาธรรมดาใส่เอาพอใช้ได้นะครับไม่ได้ใส่อะไรเทพอะไรขนาดนั้น นะครับน็อตก็เป็นน็อตขโมยล้อรถยนต์มา <laughs> ใส่ได้มันเป็นน็อตแบบรถยนต์นะครับ บางคนไม่มีนะครับบางคนมีแต่ตัดออก นะแล้วก็ท่อนี่ ปั๊มหลังที่บอกจะใส่อะดรีลีน นะครับซื้อที่จริงซื้อมาแล้วล่ะแต่ว่า ร้านเขาตัดขาให้ไม่ได้เขาบอกมันทำยาก เขาก็เลยไม่ได้ทำให้ก็เลยยังใส่แบบนี้อยู่ วันนี้เกิดหน่อยฝนตกเมื่อกี้ผ่าฝนมาผ่าฝนเสร็จปุ๊บมาลูกติดรถพัง <laughs> ท่อเป็นท่อนะครับของ FRC นะค่ายนี้เขาทำแต่ของ NSR นะครับ ผมสั่งออกซ้ายมาที่จริงปลายไม่ใช่ปลายนี้นะปลายดำ อันนี้ผมสั่งปลายคาร์บอนมาไม่มีสำนัก นะครับชุก ไทเท นะครับอันนี้ครับสเตอร์ธรรมดา นะ ก็น็อตแล้วก็ไล่น็อตนะคม นะครับทั้งคัน บางอันไม่ได้ใส่ นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้เก็บ แต่น็อตแฟริ่ง เก็บหมดแล้วนะครับเหลือบางชิ้นบางตัวแค่นั้นเอง ยังไม่ได้เก็บ นะครับ วันนี้วัน ไม่ว่างแต่ตอนนี้ว่างเพราะรถพัง ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง เป็นไง เดี๋ยวนี้คนหันมาเล่น2จังหวะกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น KR s p i g o นะ แล้วก็ NSR ตอนนี้กำลังมาแรงคือ TZ TZ กำลังมานะครับ พวก N พวก TZ พวก RGV RG Gamma พวกเนี้ยฮะ VR พวกเนี้ยโหมันแรงเหมือนกันนะ ใครไปดูถูกมันนะครับ แต่ว่าคนเขาเรียกว่ารถนอกกระแสคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พามาดูรถพัง พังจริงๆ <laughs> อันนี้พังของแท้ มาคนเดียวด้วย ผมมาคนเดียวด้วยมั่นใจมากกะว่าถึงแน่นอน ปุ๊บแม่งพังยังไม่ถึงครึ่งทางเลย <laughs> ก็เดี๋ยวหน่วย service เรากำลังมานะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวว่างๆผมตอนแรกผมกะจะไปถ่ายคลิปที่วังน้ำเขียว ก็เลยวันนี้ไปไม่ถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวอีกทีผมมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากไทยบ้านเรสซิ่งไว้อีกครั้งด้วยครับ โทษทีที่หายไปนานนะเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งละนะครับ ยังไงเตรียมตัวฝากช่องไทยบ้านเรสซิ่งเล็กๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ